คอลลาเจนที่ดีกินแล้วเห็นผลต้องเลือกยังไง เพื่อนๆรู้หรือไม่ว่าคอลลาเจนเป็นส่วนสำคัญในการดูแลผิวพรรณของเรา แต่การเลือกคอลลาเจนที่ดีและเห็นผลต้องเลือกยังไง คอลลาเจนเป็นโปรตีนที่มีอยู่มากที่สุดในร่างกายของเราทำหน้าที่ในการเสริมสร้างโครงสร้างของผิวหนัง กระดูก ข้อต่อ และเนื้อเยื่อต่างๆ ในปัจจุบันมีคอลลาเจนที่หลากหลายตามท้องตลาด แล้วเราจะต้องเลือกคอลลาเจนอย่างไรให้มันดีและเห็นผล อันดับแรกเราควรเลือกคอลลาเจนที่ผ่านการไฮโดรไลซ์เพราะคอลลาเจนประเภทนี้จะมีโมเลกุลที่เล็กค่ะทำให้ร่างกายเราสามารถดูดซึมได้ง่าย และนำไปใช้งานได้อย่างมีประสิทธิภาพ ต่อมาเราควรตรวจสอบฉลากและส่วนประกอบอื่นๆด้วย และต้องเลือกผลิตภัณฑ์ที่ไม่มีสารเติมแต่งหรือน้ำตาลที่ไม่จำเป็น เลือกที่มีวิตามินซีหรือสารต้านอนุมูลอิสระอื่นๆ เพื่อช่วยในการดูดซึมคอลลาเจน และควรบริโภคคอลลาเจนในปริมาณที่เหมาะสมด้วยนะคะ นอกจากนี้เพื่อนๆควรตรวจสอบข้อมูลของงานวิจัย หรือคำรีวิวจากผู้ใช้จริงด้วยนะคะ เพื่อที่เราจะได้มั่นใจในการเลือกซื้อสินค้าได้มากขึ้น การเลือกทานคอลลาเจนที่ดีและให้เห็นผลก็จะทำให้ผิวพรรณของเพื่อนดูอ่อนเยาว์แข็งแรงและสุขภาพดีมากยิ่งขึ้น เช่นกระปุกนี้เลยค่ะ Life Collagen Plus วิตามินซีที่ลุยอยากแนะนำเพื่อนๆเลย พิกัดตะกร้าด้านล่างเลย รีบๆกดกันเลยนะ ของหมดไวมาก